วิชาธรรมชั้นตรี ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2560 อัฏฐกะคือหมวด 8 มรรคมีองค์ 8
นุชไปดูเราซ้อมดนตรีหน่อยสิ จะได้ช่วยวิจารณ์ว่าเราอะเล่นเป็นยังไงบ้าง
ไม่เอาล่ะ ต้นนั่นแหละต้องมาอ่านหนังสือกับเรา ต้นไม่ได้ทบทวนบทเรียนมาหลายวันแล้วนะ
โหยนุชหยุดอ่านหนังสืออีกสักวันสองวัน ไม่เป็นไรหรอกนะ
โหย ต้น หยุดซ้อมดนตรีสักวันสองวันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
อ้าว นุช ต้น เถียงอะไรกันน่ะ เสียงดังเชียว
ก็ต้นน่ะสิคะ ไม่ยอมทบทวนบทเรียน แถมยังจะชวนหนูไปทะเลถลายด้วย
จะให้ต้นเคร่งเครียด อ่านหนังสือตลอดเวลา ไม่หลับไม่นอนเหมือนนุชหรือไง ไม่เอาหรอก เดี๋ยวตาดำเป็นแพนด้าหน้าแก่กันพอดี
ฮึมต้นเอาแต่เล่นสนุก เดี๋ยวเตะบอล เดี๋ยวซ้อมดนตรี ไม่ยอมอ่านหนังสือ พอใกล้สอบอย่ามาโวยวายว่าอ่านหนังสือไม่ทัน มาขอให้หนูช่วยติวก็แล้วกัน
เอาละเอาละเอาละพอแล้วไม่ต้องเถียงกัน ทั้งการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน ทั้งการทำกิจกรรมต่างๆ ล้วนแต่เป็นเรื่องดีทั้งนั้น แต่เราอ่ะก็ต้องรู้จักทางสายกลางด้วย
ทางสายกลาง คืออะไรหรอคะคุณครู
ทางสายกลางหรือมรรคมีองค์ 8 คือข้อปฏิบัติอย่างพอดีพอดี ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไปยังไงล่ะ
การตึงเกินไปหรือหย่อนเกินไป มันไม่ดียังไงล่ะครับ
ต้นเล่นกีตาร์ได้นี่นา ถ้าอย่างนั้นก็ต้องรู้ว่าเราต้องปรับสายให้พอดี ถึงจะออกมาเป็นเสียงเพลงที่เพราะได้ ใช่ไหม
ใช่เลยครับ ถ้าดึงสายตึงมากเกินไป สายก็จะขาด แต่ถ้าหย่อนเกินไปก็จะดีดไม่ได้ เสียงไม่ดัง ต้องตั้งสายให้พอดี ถึงจะเล่นเป็นเพลงได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นทำเรื่องนี้ก็จะช่วยให้เรามีความพอดีใช่ไหมคะ น่าสนใจจังเลย ทั้ง 8 ข้อนี้มีอะไรบ้าง คุณครูช่วยอธิบายได้ไหมคะ
ได้สิ ธรรมข้อนี้ก็คือ มรรคมีองค์ 8 มรรคแปลว่า ทาง หมายถึง ทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เป็นข้อปฏิบัติที่พอดี ไม่หย่อน ไม่ตึงเกินไป มีองค์ 8 ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ ปัญญาอันเห็นชอบ หมายถึง ความเห็นที่ถูกต้อง ปัญญารู้แจ้งในอริยสัจสี่คือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ปัญญารู้แจ้งในไตรลักษณ์ ในปฏิจจสมุปบาท 2. สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ หมายถึง ความดำริที่ถูกต้อง ความดำริในการพรากออกจากกาม การไม่ผูกพยาบาท และในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ หมายถึงการพูดที่ถูกต้อง การพูดที่ปราศจากวจีทุจริต4อย่าง คือไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ และไม่พูดเพ้อเจ้อ 4. สัมมากัมมันตะ การงานชอบ หมายถึงการทำงานที่ถูกต้อง ไม่มีโทษ ปราศจากกายทุจริต3อย่าง คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ และไม่ประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หมายถึงการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้อง ประกอบแต่อาชีพสุจริต งดเว้นจากมิจฉาชีพ ที่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย มีโทษทั้งทางโลกและทางพุทธบัญญัติ 6. สัมมาวายามะ เพียรชอบ หมายถึงความเพียรพยายามที่ถูกต้อง ความเพียรพยายามในสัมมัปปทาน4คือ เพียรระวังไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้น เพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรให้บุญกุศลเกิดขึ้น และเพียรรักษาบุญกุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ หมายถึงความระลึกที่ถูกต้อง ความระลึกไปในสติปัฏฐาน4คือ กาย เวทนา จิต ธรรม 8. สัมมาสมาธิ ตั้งใจไว้ชอบ หมายถึงความตั้งใจมั่นที่ถูกต้อง ความตั้งใจมั่นในการเจริญฌาน4คือ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌาน มรรคมีองค์8นี้เรียกอีกอย่างว่า มัชฌิมาปฏิปทา แปลว่าทางสายกลาง ข้อปฏิบัติอย่างกลางๆ พอดีพอดี ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เป็นปฏิปทานำไปสู่จุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา คือนิพพาน
โอ้โห หนูเข้าใจผิดมาตลอดเลยค่ะ คิดว่าการคร่ำเคร่งอ่านหนังสือตลอดเวลา จะทำให้จำสิ่งที่เรียนได้เยอะๆ แต่จริงๆ แล้ว การหักโหมอ่านหนังสือแบบไม่หยุดพักเลย ก็ทำให้สมองตื้อๆ คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันค่ะ เย็นนี้หนูจะหยุดพักไปฟังเพลงเพราะๆที่ต้นเล่นดีกว่า
เย้เย้ดีใจจัง ที่นุชยอมไปดูเราซ้อมดนตรี แต่ขอมีข้อแลกเปลี่ยนนะ <laughs> สอบคราวก่อน คะแนนเราแย่เลย เพราะมัวแต่เล่นเพลิน ไม่ได้อ่านหนังสือ เย็นนี้ หลังซ้อมดนตรีเสร็จ นุชช่วยติวให้เราหน่อยได้ไหม
เรื่องแค่นี้เอง ได้เลยต้น สบายมาก
ดีมาก ต้น นุช ต่อไปไม่ว่าจะทำอะไร ก็อย่าลืมนึกถึงความพอดี หรือมรรคมีองค์8เสียล่ะ
ค่ะคุณครู
ครับคุณครู